สวัสดีครับผม JUMBOH GUITAR FIRE ครับนี่ครับวันนี้เรามาโปรโมทนะครับนี่เลยครับใครที่ซื้อสายกับเรานะครับเราจะแถมคอร์สนี่ครับคอร์ส set up กีตาร์ฟรีโอ้โหเดี๋ยวให้ดูให้ดูนี่นี่มีพี่ๆเข้ามาแล้วนี่ครับอันนี้ผมเพิ่งทำโปรโมทนะอาจจะมีสมาชิกตรงนี้ยังไม่เยอะเท่าไหร่เนาะอ่าแต่รับรองได้เลยว่าเด็ดมากครับถ้าคุณไปซื้อสายที่อื่นนะครับเนี่ยสายอย่างเงี้ยคุณลองดูนะครับ สองร้อยกว่าบาท คุณไม่ได้อะไรแน่นอนนะครับแต่ซื้อกับเรานะครับเพียงสองชุดนะครับเบอร์ศูนย์เก้าเพียงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทเบอร์หนึ่งศูนย์นะครับเพียงหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทนะครับซื้ออะไรก็ได้นะครับชุดไหนก็ได้กีตาร์โปร่งไฟฟ้า DAT Audio หรือ Ernie Ball ก็ได้นะครับ ซื้อเพียงสองชุดขึ้นไปนะครับหรือสองชุดก็ได้นะครับคุณได้เข้าคอร์สแบบนี้ฟรีโอ้โหบอกได้เลยว่าเด็ดมากๆดูเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณสามารถจะเปิดร้านได้เลยอ่ะพูดง่ายๆเลยนะครับอ่านี่มีลูกค้าจะมาขายนี่ครับเห็นไหมครับ เอาตั้งแต่ตอนแรกก็เปิดเสียงให้ฟังด้วยอ่ะ
Set up กีตาร์นะครับต้องเกริ่นก่อนนะครับทำไมเราต้อง
เห็นไหมครับ
set
เนี่ยครับโอ้โหแบบ คือแบบ ชัดเจนมากๆอ่ะคือผมยังแบบโหตื่นเต้นแทนที่คนจะได้รับเลยอ่ะจริงๆนะเนี่ยเห็นไหมครับ โอ้โหเยอะมากๆอ่ะแต่ละขั้นตอนนี่คือมันละเอียดมากๆนะครับผมลงไว้เนี่ยนะครับเนี่ยการใส่สายเนี่ยผมให้ดูเลยเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมเปิดเสียงให้ดูด้วยอ่ะ
ใส่สายนะเพื่ออะไรเพื่อ
อ่านี่อันนี้อะไรบ้างอ่าการ tuner บ้างอะไรบ้างอันเนี้ยนะฮะ คือเยอะแยะมากมายนะครับเยอะแยะมากเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยดูวิธีการใส่สายเห็นไหมครับใส่ยังไงให้สายไม่เพี้ยนบางคนเล่นไปใส่ไปแล้วสายเพี้ยนต้องไปจ้างเขา set up เสียตังค์อีกแทนที่อยู่บ้านนะครับเปลี่ยนเองได้เลยเนี่ยอย่างเงี้ยอ่ะเปลี่ยนเองได้เลยนะครับไม่ต้องไปจ้างเขา set up แล้วนี่เห็นไหมครับเพียบครับของแท้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูกล่องเลยนะครับกล่องแท้แน่นอนนี่เลยครับ ยู เอส เอ เห็นไหมครับ นี่ครับ ยู เอส เอ แน่นอนครับเราไม่เอาของปลอมมาขายครับ นะฮะเสียชื่อร้านเรานะครับเอาของแท้นะครับ Ernie Ball แท้ ยู เอส เอ แน่นอนนะครับนี่เลยครับ เราสั่งกันมาเป็นลังๆนะครับเป็นลังๆเป็นกล่องๆครับมากันเป็นกล่องๆแบบนี้เลยนะครับไม่ได้ว่าสั่ง แบบเป็นห่อๆใส่แบบของจีนเลยไม่ใช่นะฮะ นี่ครับเราสั่งมาของจริงครับแน่นอนครับไม่ต้องห่วงครับผมนะมีเยอะครับผมเยอะมากๆเนาะ อ่ายังไงก็ จัดกันไปได้นะครับเพียงสองชุดเห็นไหมครับท่านก็จะได้รับการเข้ากลุ่มนะฟรีเลยนะครับเข้ากลุ่มฟรีคอร์สนี้ถ้าขายเนี่ยพันเก้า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 เลยนะครับ นะหรือ สองพัน บาทนะครับนี่เลยครับผมบอกได้เลยว่า Innovation คุณเพี้ยนสายเพี้ยนสายขาดบ่อยนะครับดันสายแล้วสายไม่นิ่งนะครับนะสายติดเฟดทำยังไงแก้ยังไงคอขันยังไงขึ้นลง แล้วก็ track pickup นะครับ ขันยังไงนี่เห็นไหมมีการ tuner นี่เห็นไหมการจูน innovation เห็นไหมครับ เนี่ยแหละครับนี่ของจริงไหมฮะนี่เลยครับนะ เนี่ยแหละครับนี่ครับคือสิ่งที่ทุกคนต้องการนี่เลยครับนะวันนี้เราจัดให้คุณแล้วอยู่ที่คุณเนี่ยแหละฮะจะรับหรือเปล่าแค่นั้นเองครับนะวันนี้คุณซื้อที่อื่นไม่ได้คอร์สแบบนี้แน่นอนผมบอกได้เลยนะครับแต่ถ้าซื้อกับเราเนี่ยคุณได้เข้าคอร์สแบบนี้แล้วที่สำคัญคือถามตอบได้อีกนะฮะโอ้โหมันจะสุดไปไหนวิจัมโบ้ โอ้โหพี่จะสุดไปไหนเนี่ย
อ่า อันนี้ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตให้เห็นตัวกีตาร์นะอ่า
นะถามตอบได้อีกนะครับ
จะไม่เห็น
คือไม่ใช่ว่าเอ๊ะดูแค่ในนี้แล้วมันจะจบไม่ใช่นะฮะ คือท่านสามารถถามตอบพี่อันนี้เซตยังไงนี้เซตยังไงได้อีกโอ้โหคือคุ้มอ่ะจริงๆนะอ่ะแล้วก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับใครจะซื้อขายกีตาร์เอฟเฟกต์นะครับก็ร้านของ JUMBOH GUITAR FIRE นี่เลยครับนี่เข้าใหม่อีกแล้วเดี๋ยวกำลังจะ set up ในตัวนี้ไปแล้วตัวนี้พี่ชายส่งมา set up คือมันเยอะมากๆนะแต่ละอันแต่ละเอฟเฟกต์อะไรโอ้โหคือแบบ เพียบอ่ะเอาจริงๆก็เพียบเลยเนาะอ่าเพราะว่าของเราเนี่ยเป็นมืออาชีพเลยนะบริการแบบมืออาชีพนะครับ คำว่ามืออาชีพนี่จะต้องทำงานหนักกว่ามือสมัครเล่นแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ข้อมูลหรือการ present หรือการบ้านต่างๆเนี่ยเราต้องแบบ ทำมาอย่างดีไม่ต้องห่วงนะครับนะเราไม่แบบ present มั่วๆไม่ใช่นะคือมันใช้งานได้จริงๆแล้วเราประดิษฐ์เสียงหรือสร้างเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ของเราแล้วก็ที่สำคัญหลายๆคนเนี่ยก็ชื่นชอบเลยนะครับนะไม่ธรรมดานะครับอ่ะโอเคจัดไปนะครับใครอยากจะ inbox มาสอบถามเนี่ยนะซื้อขายแบบนี้ก็ได้เลยนะครับอ่ะได้เลยจัดไปครับอ่ะมีสายอะไรบ้างนะครับหนึ่งศูนย์นะครับของ Aniball ศูนย์เก้านะครับแล้วก็มี Dad Audio นะครับเบอร์หนึ่งศูนย์ Dad Audio ไฟฟ้าศูนย์เก้ากับหนึ่งศูนย์นะครับนี่เลยเห็นไหม อ่านี่เลยครับนะจัดไปนะครับนะมีห้าแบบนะครับห้าแบบห้าไซส์นะอ่าโอเคครับผมนะจัดไปครับอ่ะโอเคฝากร้าน JUMBOH GUITAR FIRE ไว้ด้วยครับขอบคุณครับ